Happy Birthday นะครับ 22 24 พฤษภาคม
อะไรอ่ะ
2562 นะครับ Happy Birthday น้องหยกนะครับ มีของขวัญมอบให้ด้วยนะครับ
โอ้ย
มันคืออะไรครับแทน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 
นาฬิกาเหรอ จากไหนนี่
ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่านะครับ ของ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
นี่ไม่ล่าสุดเหรอ
ใช่
ใครบอก
เอา ฉันก็หาข้อมูลนะสิจ๊ะ สี พิงโก ฮารุฮาราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า มันแพงที่สุดแล้ว
ใหญ่ปะ ใหญ่เท่าหน้าฉันเลยเนี่ย
ไหนโชว์สิครับ สวยนะครับ สวยจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวจะซูมดู นาฬิกาก่อนนะครับ โอเค ขอให้มีความสุขนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ร่ำร่ำรวยรวยสุขสุขสมหวังนะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับ